สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับรายการ I Love Math by ครูโจนะครับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ ครับวันนี้จะมาสอนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเช่นเดิมนะครับเป็นตอนที่สองแล้วนะครับผม มาเริ่มทบทวนกันก่อนนะครับในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ อ่ะอันนี้คุณครูก็ให้รูปกับนักเรียนมาแล้วนะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน วาย เอ็ม ซี เค นะครับ วาย เอ็ม ซี เค นะครับแต่ละด้านนะครับมันยาวหนึ่งเซนติเมตรนะครับแต่ละช่องอ่ะแนวแนวนอนยาวหนึ่งนะครับแล้วก็แนวตั้งยาวหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือช่องละหนึ่งตารางเซนติเมตรนะครับ อ่ะ ให้หาพื้นที่นะครับในการหาพื้นที่ของด้านขนานที่นักเรียนเคยเรียนไปเมื่อ อี พี ก่อนนะครับก็คือความสูงคูณฐานนั่นเองนะครับหรือว่าสูงคูณฐานเนาะมาดูกันก่อนนะครับว่าข้อนี้มีความสูงเท่าไหร่นักเรียนเริ่มดูได้เลยนะครับความสูง ความสูงก็คือแนวตั้งที่มันตั้งฉากเนาะ อ่ะฐานก็คือคุณครูให้เป็น เค แอล ดีกว่านะครับ ฐานคือ เค แอล เค แอล ยาวกี่หน่วยนะครับยาวกี่เซนนักเรียนก็ไปดูว่ามันกี่ช่องนะครับหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องนะครับ เค แอล คือฐานนะครับฐานยาวสี่นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ฐานแล้วนักเรียนก็จะรู้ความสูงก็คือเส้นประตรงนี้นั่นเองเพราะอะไรล่ะเพราะว่าความสูงนะครับมันจะต้องตั้งฉากกับฐานหรือว่าแนวของฐานใช่ไหมครับ ความสูงก็คือส่วนของเส้นตรง เจ ซี นะครับ ก็กี่ช่องนะครับ J ไปถึง C กี่ช่องก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับความสูงคือสี่นั่นเองนะครับแล้วก็ความยาวฐานคือสี่นะครับ นักเรียนก็จับสี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบหกนะครับตอบนะครับ ตอบนะครับ พื้นที่นี่ของนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับสิบหกนะครับหน่วยเป็น ตารางนะครับเซนติเมตร เพราะว่าข้อนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะก็เลยหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเพราะว่าพื้นที่นะครับหน่วยจะต้องมีคำว่าตารางนำหน้าเสมอนะครับหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานกขคงนะครับ คุณครูก็ให้รูปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกขคงนะครับสีเหลืองๆตรงนี้นะ หาฐานก่อนนะครับฐานคุณครูจะให้เป็นกขนะครับกขยาวสามนะครับยาวสาม อ่ะเราได้ด้านกขนะครับส่วนของเส้นตรงกขเป็นความยาวฐานแล้วนะครับแล้วก็ความสูงของเราก็คือเส้นที่ตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานใช่ไหมครับก็คือเส้นประตรงนี้นั่นเองนะครับ เส้นประตรงนี้นะครับตั้งฉากกับด้านกขที่เป็นฐานพอดีเลยเพราะฉะนั้นแล้วความสูงก็คือสี่เซนฐานก็คือกขสามเซนติเมตรนะครับอ่าขึ้นสูตรเลยนะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณกับความยาวฐานนะครับความสูงของข้อนี้ก็คือสี่นะครับแล้วก็ความยาวฐานก็คือกขคือสามนั่นเองนะครับสี่คูณสามก็เท่ากับสิบสองใช่ไหมครับตอบครับ ดังนั้นนะครับพื้นที่นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขคงเนี่ย นะครับ คือนะครับสิบสองนะครับหน่วยเป็น ตารางนะครับเซนติเมตรนะครับตารางเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าหน่วยข้อนี้เป็นเซนเนาะก็เลยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อต่อมานะครับให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะครับผมอ่าก็คือ นักเรียนก็มาดูก่อนว่าอันไหนคือฐานอันไหนคือความสูงใช่ไหมครับเพราะว่าสูตรของเราก็คือในการหาพื้นที่ก็คือความสูงคูณฐานใช่ไหมครับอ่าฐานก็คือด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ สองจุดสอง นะครับไม่มีหน่วยอะไรมาเลยแสดงว่าก็ให้มันเป็นคำว่าหน่วยไปนะครับ แล้วก็ความสูงมันจะต้องตั้งฉากกับเส้นฐานหรือแนวของฐานใช่ไหมครับความสูงก็คือเส้นประตรงนี้สีแดงนะครับตั้งฉากกับฐานพอดีเลยก็คือ หนึ่งจุดแปด หน่วยนั่นเองนะครับ นักเรียนก็นำนะครับสูงคูณฐานได้เลยสูง หนึ่งจุดแปด ครับ แล้วก็คูณฐานคือ สองจุดสอง นะครับ ตั้งทดได้เลยนะครับ หนึ่งจุดแปดคูณ สองจุดสอง นักเรียนก็นำสิบแปดคูณยี่สิบสองนะครับ สิบแปดคูณยี่สิบสอง ได้เลยนะครับสอง แปด สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองทดหนึ่งเป็นสามนะครับ อ่ะอันนี้เลขหกนะอ่ะเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวสอง แปด สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองทดหนึ่งเป็นสามนะครับบวกกันได้หกได้เก้าได้สามนะครับ อ่ะคำตอบมันจะได้เป็นสามร้อยเก้าสิบหกนะครับแต่ว่า หนึ่งจุดแปด มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เลขแปดนี่คือหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ สองจุดสอง นะครับมีหนึ่งตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับรวมเป็นสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นแล้วสามร้อยเก้าสิบหกเราต้องทำให้มันเป็นสองตำแหน่งนะครับก็คือ สามจุดเก้าหก นั่นเองนะครับตอบครับ พื้นที่นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนี้นะครับ อ่าคือนะครับ อ่า คือนะครับ สามจุดเก้าหก นะครับตารางหน่วยนั่นเองนะครับ หน่วยไม่มีก็เป็นตารางหน่วยนะครับผม ข้อนี้เขาไม่ให้หน่วยมาเนาะ ให้เราเขียนหน่วยไว้ตลอดเลยนะครับมีคำว่าตารางนำหน้า ข้อถัดไปครับ หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะครับ ดูก่อนอันไหนเป็นฐานนะครับ ฐานก็คือด้านบนนั่นเองด้านบนตรงนี้สีเขียวนักเรียนเห็นไหมในหน้าจอนะครับ อันนี้แหละคือฐานฐานยาวเท่าไหร่ล่ะนะครับฐานมีสองขีดเหมือนกับด้านล่างแสดงว่าฐานยาวสี่สิบนิ้วครับ ส่วนความสูงมันจะต้องตั้งฉากใช่ไหมครับ ต้องตั้งฉากกับฐานหรือว่าแนวของฐานก็คือเส้นสีแดงนั่นเองเส้นสีแดงเขาบอกว่ายาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสูตรได้เลยนะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับสูงคูณฐาน สูงยี่สิบเอ็ดนะครับคูณอยู่กับสี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่สิบเติมศูนย์ไปเลยครับแล้วเอาสี่ไปคูณยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ หนึ่ง สี่นะครับสี่คูณสองได้แปดนะครับได้เท่ากับแปดร้อยสี่สิบนั่นเองอ่าตอบครับ พื้นที่นะครับ ของสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะครับคือ แปดร้อยสี่สิบนะครับตารางนะครับตารางนิ้วนั่นเองเพราะว่าข้อนี้หน่วยในรูปมันบอกว่าเป็นนิ้วเนาะ ก็เป็นตารางนิ้วนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเช่นเดิมนะครับก่อนอื่นเลยนักเรียนดูว่าตรงไหนมันตั้งฉากก็คือตรงนี้เนาะ คุณครูก็จะให้ฐานเป็น สองจุดห้า นะครับ ฐานอยู่แค่ตรงนี้นะที่เป็นสีแดงนะครับ ส่วนความสูงมันจะต้องตั้งฉากกับเส้นฐานหรือแนวของฐานใช่ไหมครับซึ่งข้อนี้นะครับถ้าลากมาให้มันมาถึงเส้นสีแดงมันจะไม่ตั้งฉากคุณครูจึงขอต่อแนวฐานออกไปทางขวานะครับเพื่อเวลาเราลากความสูงลงมามันจะได้ตั้งฉากพอดีนะครับเห็นไหมว่ามันตั้งฉากกับแนวของฐานนะครับความสูงข้อนี้ก็คือหกส่วนฐานก็คือ สองจุดห้า ไม่มีหน่วยนะครับไม่มีหน่วย ไม่มีหน่วยก็คือหน่วยเป็นหน่วยนั่นแหละนะครับความสูงคือหกนะครับคูณกับความยาวฐานคือ สองจุดห้า นะครับ หกคูณ สองจุดห้า ได้เท่าไหร่ตั้งทดครับ ก็หกคูณยี่สิบห้านะครับหก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หก สอง สิบสองทดสามเป็นสิบห้านะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ คำตอบของพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานข้อนี้นะครับก็คือนะครับตอบนะครับ พื้นที่นะครับ สี่เหลี่ยมรูปนี้คือนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตารางหน่วยนั่นเองนะครับพอมันไม่มีหน่วยนักเรียนก็เติมคำว่าตารางหน่วยเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับโดยที่ใช้สูตรก็คือฐานคูณสูง หรือสูงคูณฐานก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่นักเรียนจะต้องหาอันดับแรกเลยถ้าเขาให้รูปมานักเรียนหาฐานให้เจอก่อนว่าฐานคือด้านไหนนะครับส่วนความสูงมันจะต้องตั้งฉากกับฐานพอดีหรือว่าแนวของฐานก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเอาฐานกับสูงเลขนั้นแหละมาแทนค่าเอามาคูณกันก็จะได้คำตอบเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ